ผู้สูงอายุปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยได้อยู่บ้านเพียงลำพังนะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาหลาย ๆ อย่างตามมา ก็คือในกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือว่าอุบัติเหตุ ก็อุปกรณ์ จี พี เอส tracking device ว่าหลัก ๆ เลยที่เราต้องการนำมาใช้ก็คือป้องกันนะครับในการอุบัติเหตุ หรือว่าต้องการความช่วยเหลือของผู้สูงอายุนะครับของผู้ใช้เนี่ยก็แน่นอนว่ากรณีที่ยังรู้สึกตัว ก็สามารถกดปุ่มที่ device ตรงนั้นได้เลย แล้วก็สัญญาณเนี่ยจะถูกส่งไปยังศูนย์ที่จะรับเรื่องนะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามีความต้องการความช่วยเหลือ เราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปรับเพื่อส่งสถานพยาบาลต่อไปครับ ซึ่งของเทศบาลเมืองแสนสุขเราได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อป้องกันในเรื่องชีวิตของประชากร ได้เกิดความสำเร็จและอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะแน่นอนว่าจะนำไปเป็นแบบอย่างในอนาคตต่อไปได้ด้วยครับ
ตำบลปางหมูเนี่ย มีพื้นที่นะคะติดกับชายแดนค่ะแล้วก็หมู่บ้านในพื้นที่ในความรับผิดชอบเรามีจำนวนมากถึง สิบสาม หมู่บ้านนะคะแต่ละพื้นที่มีความห่างไกลกันมากนะคะจึงทำให้การติดต่อราชการเป็นไปด้วยความล่าช้านะคะเราก็ได้เลือกนำเทคโนโลยีนะคะก็คือสมาร์ทโฟนนะคะมาพัฒนารูปแบบการให้บริการของอบต.ปางหมูเราให้สอดคล้องกับชาวบ้านมากที่สุดก็คือ e-smart Service ถึงแม้ผู้สูงอายุบางรายนะคะอยู่บ้านเพียงลำพังเนี่ยไม่สามารถติดต่อราชการได้ก็สามารถไหว้วานลูกหลานนะคะช่วยกรอกข้อมูลหรือว่าขอรับบริการมายังอบต.เรานะคะทางเราก็สามารถตอบกลับได้เลยนะคะว่าเราได้รับข่าวสารแล้วแล้วก็เราจะให้บริการท่านวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรค่ะการนำเทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่งในการบริการให้ประชาชนเนี่ยลดค่าใช้จ่ายลดเวลานะคะลดการเสี่ยงจากโรคระบาดนะคะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ